ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา พัฒนาสังคม วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดเปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาเข้าศึกษาต่อประจำปีการศึกษา 2557 รับผู้จบม.3 หรือเทียบเท่าเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช รับผู้จบปวช ม.6 หรือเทียบเท่าเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส และรับผู้จบปวส เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี คณะเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า รับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 17 มกราคม 2557 ไม่เว้นวันหยุดราชการ เรียนฟรี มีงานทำ มีรายได้ระหว่างเรียน เรียนที่วิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 043 511 289 ต่อ 101 หรือที่เว็บไซต์ www.retc.ac.th
ด้วยใจมุ่งมั่นศรัทธา จัดการศึกษาเข้าหาประชาชน ใกล้ไกลทุกแห่ง